มีน้องอยู่คนหนึ่งค่ะ คนนี้น้อง3ขวบ แล้วก็คือคำถามที่เขาถามอ่ะมันเป็นคำถามที่มันสามารถที่จะบอกได้ว่าเขาอ่ะแบบคิดอย่างลึกซึ้งอะค่ะ แล้วเขาก็มีความสงสัยจริง ๆ พอแบบจะต่อกล่องเป็นกระดาษมันจะเป็นบล็อกมาแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งพับกล่องอ่ะมันก็จะมีปีกเพื่อให้เป็นที่ให้แปะกาว แล้วก็แปะกับข้างๆของกล่องให้มันออกมาเป็นกล่องใช่ไหมคะแล้วคือพอตัดกระดาษออกมาแล้วอะค่ะ น้องเขาก็จะถามว่าแล้วปีกที่มันยื่นออกมาเนี่ยมันคืออะไรทำไมมันต้องมีปีกนี้ด้วยคือแบบคือแค่คำถามเขาอันเนี้ยมันก็บ่งบอกแล้วว่าเขามีความเข้าใจในเรื่อง shape ว่ากล่องเนี่ยมันควรที่จะเป็นยังไงเขารู้เลยว่าอะไรที่มันแปลกไปอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง curiosity นะคะหรือว่าความสงสัยเนี่ยมันก็ช่วยในการที่น้องๆเนี่ยจะเป็นคนที่มีความรักในการเรียนรู้ ซึ่ง skill เนี้ยเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนที่บอกว่าโรงเรียนอนุบาลในเครือ Harvard อยากสร้างในตัวเด็กเล็กนะคะ ก็คือความรักในการเรียนรู้ค่ะ curiosity เนี่ยมันก็จะเหมือนกับมีความเชื่อมโยงกับความรักในการเรียนรู้ เพราะว่าการที่เขาสงสัยมีคำถามตั้งคำถามแปลว่าเขาเนี่ยเริ่มมีกระบวนการคิดที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง สนใจได้ด้วยตัวเอง มีความพยายามที่จะหาคำตอบได้ด้วยตัวเองค่ะ ซึ่งมันก็สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งเด็กโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งนี้ความรักในการเรียนรู้เนี่ยมันก็ช่างเป็นเรื่องน่าเศร้านะคะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็จะน้อยลงค่ะ เพราะว่าเข้าไปในระบบการศึกษา มันก็อาจจะไม่ได้น่าสนใจเท่ากับตอนเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยิ่งแบบอยากสร้างนิสัยความรักในการเรียนรู้ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดถามว่านั้นเราต้องทำยังไงนะคะ ถ้าเกิดเราอยู่ที่บ้านเนี่ยทำได้ง่าย ๆเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราอะต้องมีพื้นที่ให้เขาได้ทดลองแบบบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะเละบ้าง มันอาจจะมีเสียหายบ้าง แต่ก็คืออย่างน้อยคือขอให้มันอยู่ในขอบเขตที่เราเหมือนกับตั้งไว้ว่าอ่ะสามารถเละได้เท่านี้นะก็ explore ไปเลยเหมือนกับให้ทดลองไปเลยแบบสงสัยอะไรก็ลองทำไปเลยได้อย่างเงี้ยค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็คือเราเนี่ยควรที่จะชื่นชมในการตั้งคำถามของเขาค่ะ ก็คือถ้าเกิดเขาถามคำถามดีเนี่ยเราก็บอกเลยว่าโอ๊ยแบบถามคำถามได้ดีมากเลยค่ะเขาก็พอเขารู้แล้วว่าอ๋อการที่เขาสงสัยอย่างลึกซึ้งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะเขาก็จะ more likely to do it again เหมือนกับจะทำให้ส่งเสริมให้น้องเนี่ยแบบอยากที่จะถามต่อไปถามมากขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือถามคำถามปลายเปิดค่ะ ก็แบบถามว่าทำไมถ้าไม่เป็นอย่างนี้แล้วเป็นยังไง ซึ่งก็เข้าใจนะคะ เราบางครั้งเราก็อาจจะลืม เราก็อาจจะถามว่าใช่ไม่ใช่ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็คอยถาม follow up ก็ได้ และอันสุดท้ายนะคะก็คือเราอะต้องเหมือนกับว่าแสดงถึงความรักในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในชีวิตประจำวันของเราในการที่เราเป็นผู้ใหญ่ค่ะ ก็อย่างเช่นครูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเราก็เรียนรู้ไปด้วยกันเลยเนี่ยหาคำตอบไปด้วยกันเลยเนี่ยครูก็เพิ่งเรียนรู้วันนี้เลย การที่เราเป็นตัวอย่างว่าเราเนี่ยก็ยังเรียนรู้อยู่เรื่อยๆนะคะ มันก็จะทำให้เขารู้ว่าโหยแบบการเรียนรู้ว่ามันไม่มีสิ้นสุดเลยนะ มันเป็น lifelong learning เรียนต่อไปเรื่อยๆค่ะ เป็นสิ่งที่แบบที่ไม่ใช่แค่เด็กเท่านั้นนะแต่คือผู้ใหญ่ก็ยังต้องเรียนรู้อยู่เรื่อยๆค่ะ